นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ 100 นะครับ โอเคก็จะสอน วิธีการสมัคร Omise นะครับ เพื่อที่จะทำเป็น Payment Gateway สำหรับบัตรเครดิตของเราครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ สถาบัน EWC เราทำอะไรครับ เรารับเขียน mobile app ครับ ทั้งแพลตฟอร์ม Android และ iOS ส่วน requirement ที่คุณต้องการไม่อะไรครับ เดี๋ยวเราช่วยประเมินราคาให้ครับ ครับ เรามีตัว training ด้วยทั้ง sit in กับเราที่บางนา หรือใช้เราไป on-site สอนที่ออฟฟิศคุณก็ได้ครับ ส่วน requirement ที่คุณต้องการกับหัวข้อแล้วก็จำนวนคนที่คุณต้องการเรา training ให้ครับ เดี๋ยวเราจะทำการจัดคอร์สพิเศษไปให้ เช่นเดียวกันครับ เรามีตัวออนไลน์คอร์สด้วยสอนผ่านโปรแกรม Zoom ครับ และรีโมทหน้าจอผ่าน AnyDesk เรียนกัน 2 วันครับ 9 โมงถึง 4 โมงเย็น บันทึกวิดีโอได้ด้วยครับ หัวข้อเลือกได้ครับ โอเคครับ มาถึงวิดีโอนะครับ ตอนที่ นะครับ อันนี้เป็นตอนที่100 นะครับปั๊บปั๊บปั๊บต่อนะ ให้ดูก่อน นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ 100 นะครับ โอเคก็จะสอน วิธีการสมัคร Omise นะครับ เพื่อที่จะทำเป็น Payment Gateway สำหรับบัตรเครดิตของเราครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ จากตอนที่แล้วเนี่ย เราทำสิ่งนี้ไว้ ผ่านนี้ครับ นี่คือตรงนี้ครับ เราได้ทำการนะครับนี่ฮะ เราได้ทำการสร้างระบบการชำระเงินก็คือ 1 คือใช้วิธีการกรอกผ่านธนาคาร กรอกบัญชีไว้เลยเนี่ย 913 อะไรเงี้ยนะครับ แบบธรรมดาธรรมดาง่ายๆนะครับ เปิดเว็บไซต์เข้าไปที่ธนาคารแล้วก็กรอกกรอกกรอกหรือจะไปที่พร้อมเพย์ครับทำการ Copy พร้อมเพย์ตัวนี้ แล้วก็ไปกรอกใส่ในแอปบัญชีธนาคารของเรา หรือจะทำการสแกนนะครับโดยการดาวน์โหลดภาพลงไปในเครื่องก่อน แล้วก็ให้ตัวแอปบัญชีของตัวธนาคารเนี่ยมาทำการสแกนตัวนี้ก็ได้ตัดเงินผ่านพร้อมเพย์ อีกแบบหนึ่งครับที่เราทำการดีไซน์ไว้ก็คือการตัดผ่าน credit card นะครับ ตรงตัดผ่าน credit card เนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ว่า สมัยก่อนเนี่ยไม่ใช่ มาสเตอร์พยายามทำการเชื่อมต่อกับตัว payment gateway ของธนาคารแต่ละธนาคารเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ เพราะว่าจะต้องทำการคุยกับธนาคารแต่ละเจ้าแต่ละเจ้า เราเคยใช้เลยเปลี่ยนวิธีครับโดยการใช้ third party แทนดีกว่าใช้ third party ของคนที่เขาทำการรับบริการทางด้านคุยกับธนาคารให้เรา เราก็แค่ไปคุยกับ third party ก็คือ Omise ตัวนี้ครับ Omise เนี่ยเป็น payment gateway ของคนไทยนะครับขึ้นมานะครับชำระได้หลายประเทศนะครับชำระได้หลายบัตรเครดิตชำระได้หลายวิธีด้วยนะครับ เขาจะทำหน้าที่ในการไปคุยกับธนาคารเอง แล้วก็ตัดเงินตัดทอง เงินที่ได้จะไปอยู่ในบัญชีของ Omise แล้วเราต้องการก็แค่โหลดมันมาใส่ธนาคารของเราก็แค่นั้นเอง นะครับนั่นหมายความว่าในวิดีโอตอนนี้มันจะคุยเรื่องของการนะครับตัดเงินตัดทองผ่านธนาคารโดยการใช้ Omise ก่อน สิ่งแรกครับ คุณต้องไปที่บัญชีของ Omise ก่อนมาได้ไปที่ตัว Chrome นะครับ เปิดขึ้นมาครับ นะครับ ฉันไปที่ตัว omise นะครับ co ครับแบบนี้ se com นะครับแบบนี้ omise com ถ้าจำผิดนะเอ๊ะไม่น่าใช่นะ จำไม่ได้โทษที o mi se แบบนี้ครับ Omise นะครับนี่ไงเจอละ omise.co ครับเข้าไปเลยครับ omise.co นะครับ นี่คือ สิ่งที่เราจะไปคุยเขาด้วยนะครับ โอเคครับ พอเข้ามาปุ๊บ คำถามว่า มาสเตอร์จะแนะนำให้คุณนะครับ ไปทำการสร้างบัญชีเรียบร้อยก่อน ไปสร้างบัญชีเรียบร้อยก่อนนะครับ กดสร้างบัญชีเนี่ยมันก็มีอะไรบ้างครับ มันก็จะขออีเมลแล้วก็รหัสผ่านก็แค่นี้เองครับ มีอักษรในรหัสผ่านต้องมีอักษรตัวใหญ่ตัวเล็กตัวเลขอักษรพิเศษ ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว ไม่งงนะครับ น่าจะได้นะครับพอสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมี activate อะไรเรียบร้อยตอนนี้มาสเตอร์จะลองเข้าสู่ระบบให้ดูนะครับ อันนี้มาสเตอร์เข้าที่ก่อน ฉันเข้าสู่ระบบนะครับมาสเตอร์เข้าไปที่ น่าจะเป็น นะครับนะครับปั๊บปั๊บ นะ ถ้าจำผิดนะPH นะครับก่อนนะเพื่อเข้าที่ตัวเบราว์เซอร์ตัวหนึ่งก่อน จำรหัสไม่ได้นะครับฉันเข้าที่นี่อันหนึ่ง นะครับ Omise omise.com นะครับ ฉันก็ล็อกอินเข้าไป นะครับอันนี้ไม่ได้ล็อกอินมาแล้วไงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือรูปร่างหน้าตาของตัว dashboard ของคุณจะเป็นอย่างนี้ถ้าคุณทำการสมัครเสร็จแล้วล็อกอินเข้ามา คอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีการ อันนี้ Omise เนี่ยจะมีโหมดอยู่2โหมด จะมีโหมดทดสอบกับโหมดเอาจริง get ไหมนะครับ แต่ในสิ่งที่มาสเตอร์สอนเนี่ยจะสอนแบบโหมดทดสอบง่ายๆ ให้คุณเห็นไอเดียว่าโหมดทดสอบเป็นยังไง มันจะไม่ตัดเงินทองจริงครับ จะใช้วิธีการตัดแบบเสมือน แค่หลอกๆเฉยๆนะครับแต่เห็นว่าแต่เวลาเราทำงานจริงเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นโหมดทดสอบจะเป็นโหมดจริงๆนั่นเอง นะครับ สมัครให้เรียบร้อยครับสังเกตว่าจะมีมาสเตอร์จะมีการชำระอยู่หลายส่วน อันนี้คือมาสเตอร์ทำการ test แล้วก็สอนใน classroom เฉยๆไม่มีอะไรมากนะครับอ่ะทีนี้เราก็ มาดูกันดีกว่าว่านะครับตัว Omise ตัวเนี้ยนะครับ มันนะครับมีรูปแบบเป็นยังไงนะครับมาเลือกเอาตัวนี้ก่อน ครับเอาใหม่นะครับ omise.co omi นะครับ se.co แบบนี้ครับ enter ไปนะครับสิ่งแรกครับมันจะพาคุณมาดูที่ตรงนี้ก่อน ฉันจะมาดูที่ตรงส่วนของ ดูนะครับ เข้ามาที่นี่ปุ๊บ เอ๊ะอย่างนี้นะ นะครับ มันก็จะเปลี่ยนภาษาไทยอ่ะคือมาสเตอร์ไม่อยากอ่านภาษาอังกฤษนะครับ ก็ง่ายมากครับลงมาด้านล่างเนี่ยแถวๆเนี้ย accept อะไรก่อนก็ accept ไป จะมีคำว่า international เนี่ยเปลี่ยน international เนี่ยให้กลายเป็น Thailand ได้แค่นี้ นะครับ คุณก็ได้เป็น Omise เป็นภาษาไทยละง่าย นะครับ ต่อไปครับทีนี้มาสเตอร์จะไปดูที่ส่วนของนะครับ ขอดูค่าธรรมเนียมก่อนเลยดีกว่า ว่า Omise เนี่ยมันคิดค่าธรรมเนียมเรายังไงก่อน ก่อนใช้เขาถูกต้องไหมครับ สิ่งแรกครับไปที่ค่าธรรมเนียมนี่ครับอยู่คำว่าค่าธรรมเนียมมันบอกว่า ถ้าคุณตัดผ่านบัตรเครดิตนะเฮ้ย ฉันขอคุณ 3.67% แล้วบวก 7%ด้วยนะ ไม่งงนะครับ อย่างเช่นคุณตัดเงินเนี่ยผ่านบัตรเครดิต 100 บาท คุณจะเสียบริการตรงนี้เงิน 100 บาทเข้าที่ Omise เนี่ยมันจะดึง Omise จะดึงเงินคุณประมาณ 3.67 เอ้ย 3.65 บาท ไปที่มัน เสร็จแล้วมันจะเอา 3.65 ที่ตัดเนี่ยมาบวกอีก 7% แล้วเอา 7% ที่ได้ตรงนั้นน่ะตัดออกจาก100คุณอีก ไม่งงนะก็คือ 100 ลบ 3.65 แล้ว 3.5 บวก 7% แล้วก็ตัดออกอีกนั่นเองแบบนี้ นั่นหมายความว่าถ้าคุณจะทำการตัดผ่านเครดิตคุณอาจจะต้องทำการบวกค่าบริการตรงนี้กับลูกค้าด้วยเสริมเสียก็เราก็บวก 4% นะใช่ไหมนะครับ ถ้าตัดผ่านพร้อมเพย์ครับขอ 1.65 มันจะเลยคิดว่าถ้าตัดผ่านพร้อมเพย์เนี่ยเราตัดผ่านพร้อมเพย์ของเกตเมธนาคารของเราดีกว่า ที่เราทำเอาไว้ตรงนี้ นะครับถัดผ่านพร้อมเพย์ของเราดีกว่าครับ จะได้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมด้วยตัวนี้ นะครับ ตัดร้อยได้ร้อยนะครับ ไม่ต้องเสียอีกเท่าไหร่เนี่ย ไม่ต้องเสียอีก 1.6 กว่าด้วยนะครับ มี True Money มีฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวไอ้วันนี้ก็เสียค่าบริการทั้งนั้น get ไหมนี่คือตัวที่เป็นนะครับ ตัวที่เป็น ค่าบริการแล้ว นะครับ ต่อไปครับ สมมุติว่ามีคนโอนตังค์มาเตอร์ฟุกฟิ้งฟุกฟิ้งมาเต็มหมดเลย ใน1เดือนเนี่ยมาเตอร์จะทำการโอนเงินออกมาจาก Omise ได้แค่1ครั้งนะครับ ได้แค่1ครั้งนะครับ โดยการโอนเนี่ยนะครับ ถ้าในการโอนแต่ละครั้งเนี่ย ถ้ามาสเตอร์โอนเงินไม่เกิน2ล้านเนี่ยนะครับ <laughs> ไม่ถึงหรอกครับ แค่หมื่นก็ดีใจนะครับ ไม่ถ้าไม่เกิน2ล้านเนี่ยนะครับ มันบอกว่าทุกครั้งที่โอนเนี่ยนายต้องเสียค่าบริการ30บาทนะเฮ้ย ครับ ใช่ครับ ถ้าคุณใช้ไม่มีของฟรีในโลก ถ้าคุณใช้ Omise นี่คือสิ่งที่คุณต้องจ่าย get นะ get นะ โอเคครับ ขยับมาที่งานของเราต่อ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าบริการเขาเท่าไหร่ ต่อไปวิธีการคือ แล้วมันใช้ยังไงล่ะ ง่ายมากครับ ให้คุณไปดูที่คู่มือการใช้งานก่อนแบบนี้ คู่มือการใช้งานนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมี คู่มือให้คุณนั่งอ่านเนี่ย แต่ว่าต้องบอกตรงว่ามาสเตอร์ก็ไม่ได้อ่านทั้งตัวนะครับ มาเริ่มการสิ่งนี้ครับ สิ่งแรกครับให้มองที่คู่มือการใช้งานอย่าเพิ่งนะครับปั๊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 บเดี๋ยว มาสเตอร์ไปที่ตัวนี้ก่อนดีกว่า สิ่งที่คุณต้องเดี๋ยวก่อนนะมาดูก่อนนะครับปั๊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 บเดี๋ยวก่อนนะข้อมูลบัตรตรงนี้ เห็นนี่ไหมครับ หลักการของ Omise เป็นอย่างนี้ครับนะครับ เขาว่าเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็เหมือนก็คือ mobile Flutter ของเรา ก็คือมือถือของเรานั่นเอง มือถือของเราเนี่ยไม่สามารถส่งข้อมูลบัตรเครดิต เลขบัตรเครดิตเนี่ยไปยังเซิร์ฟเวอร์ของเราได้นะครับผิดกฎหมาย พูดง่ายไปในคือคุณไม่สามารถเซฟบัตรเครดิตเขาไว้ได้อะ ไอตัวเลขเยอะๆ16 หลักนะพวกนั้นนะครับใส่ไว้ในเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้นะครับผิดกฎหมายนะครับ เราส่งไปไม่ได้นะครับ สิ่งที่เราส่งได้เนี่ยเราต้องส่งในรูปแบบของจะอาจจะรูปแบบของโทเค็นได้อะไรก็ได้นะครับตัดเงินตัดทองเท่าไหร่กี่บาทหน่วยเท่าไหร่ได้ แต่ถ้าเก็บในรูปแบบของบัตรเครดิตเลยไม่ได้นะครับ ถ้า รัฐบาลรู้เนี่ยหรือใครรู้เนี่ยมันผิดกฎหมายเลยนะครับ นั่นหมายความว่าระบบของ Omise คือ คุณต้องทำการส่งหมายเลขบัตรเครดิตเนี่ย นะครับหมายเลขบัตรเครดิตเนี่ยไปให้เซิร์ฟเวอร์ของ Omise ก่อน เซิร์ฟเวอร์ของ Omise เนี่ยจะทำการสร้างสิ่งที่ชื่อว่าโทเค็นโทเค็นคืออะไรคืออะไรไม่รู้แต่รู้ว่าคืออักษรที่มันมีเยอะๆอักษรที่มันมีมากๆอ่ะไม่งงนะอักษรที่มันมีมากๆนะครับจะส่งอักษรที่มันมีมากๆเนี่ยกลับมายัง ตัว mobile ของเรานะครับหรือตัวแอปพลิเคชันของเรานะครับแอปพลิเคชันเราจะได้ค่าของโทเค็นแล้วส่งโทเค็นแนบ ต่อไปไปยัง Omise หรือจะส่งไปที่จะไปเก็บไว้ในตัวเซิร์ฟเวอร์เราก็ได้ ตอนนี้เราสามารถบันทึกโทเค็นได้แล้วนะครับ โดยโทเค็นเนี่ยจะต้องมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับออเดอร์ก็คือซื้ออะไรจำนวนเท่าไหร่ ฉันซื้อรถถังจำนวน แค่1 ล้านบาทนะฮะเห็นไหมเข้าใจไหมหน่วยเป็นบาท หน่วยเป็นดอลลาร์อะไรว่าไป สิ่งที่คุณต้องการส่งไปคือต้องมีจำนวนเงินกับค่าเงิน ไม่งงนะ เสร็จแล้วก็จะทำการส่งตัว 2 ตัวนี้ไปยังที่ Omise หลักการอยู่แค่นี้ครับเรียบร้อย Omise จะทำการตัดเงินตัดทองให้ นะครับ โอเคน่าจะได้ ตอนนี้เราได้ภาพรวมของการ Omise แล้วนั่นหมายความว่าอ้าวนั่นหมายความว่า ฉันต้องหาทางให้ได้ค่าของโทเค็นกลับมาก่อน ถ้าได้โทเค็นปุ๊บทีนี้ก็ง่ายในการที่จะทำการนะครับ หยอดพวกเงินแล้ว แล้วจะได้โทเค็นมาได้ไง สิ่งแรกครับ สำหรับที่ใครที่ล็อกอินได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้ทำการล็อกอินใน account ของ Omise นะครับให้เรียบร้อยก่อน พอล็อกอินเสร็จโป๊ะ ลงมาด้านล่างครับคุณจะเจอคำว่า API key สิ่งแรกครับมั่นใจว่าตัวเองอยู่โหมดทดสอบนะครับ เราจะมาเล่นกันก่อนนะครับ ฉันอยู่ในหา key ก่อน กด key ที่โป๊ะแบบนี้ครับพอกด key เนี่ยมันบอกว่าคุณอยู่ในโหมดทดสอบนะ ติ๊กถูก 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 กดแสดง key เราก็ได้ค่า key ขึ้นมาหนึ่งตัวแบบนี้ ค่า key ตัวครับ ตรงนี้เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้ key จะมี 2 ตัวครับ ก็คือ public key กับตัว secret key public key เนี่ยจะใช้ตอนที่ทำการขอ โทเค็น จาก Omise จะส่งค่า key นี้ไป พร้อมกับหมายเลขของบัตรเครดิต นะครับนั่นเองนะครับอ่านดูก่อนนะครับว่าสิ่งที่จะส่งค่า key ไปเอาโทเค็นมีอะไรบ้างนะครับเราได้จะกลับไปที่คู่มือใหม่ หาที่คู่มือนะครับมาเตอร์มองหาตัวที่นะครับ หาคู่มือปั๊บปั๊บปั๊บหาคำว่าโทเค็นที่อยู่แถวๆนี้เนี่ยเจอแล้ว ABC เนี่ยเจอโทเค็นแล้วนี่ไง มันบอกว่าถ้าคุณต้องการโทเค็นของฉันนะเฮ้ยนะครับคุณต้อง require ข้อมูล4ตัวนี้ให้ฉันหนึ่งคือก็คือวัน เขาเรียกว่าอะไร นะครับ เดือนของบัตรเครดิต ปีของบัตรเครดิตรู้ไหมบัตรเครดิตมันก็มี2อย่างที่มันมีเดือน2ตัวกับปี4 4 4 year นะครับแต่ก็หมายเลขบัตรเครดิตนะครับก็คือตรงนี้ก็คือตัว ค่าของบัตรเครดิตแบบนี้แล้วก็ชื่อของบัตรเครดิตอะไรแบบนี้มีชื่อของบัตรเครดิตนะครับชื่ออะไรนายชวุฒิพงศ์บุตรมาเตอร์อึ่งผู้วิ่งกระดิ่งแมวแล้วก็หมายเลขบัตรเครดิตอะไรแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ไม่งงนะครับส่วนตัวด้านล่างไม่ต้องมีก็ได้ไม่โกรธแค่นี้เองพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ ตอน create token เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะนี่ครับเขาส่งเนี่ยตัวอย่างเนี่ยเห็นไหมเขาส่งมันมาเขาส่งค่าเยียมาเขาส่งชื่อมา แล้วก็มาเรียกบัตรเครดิตมั่วๆมาแบบนี้อันนี้คือแต่ว่ามั่วไม่ได้นะครับอันนี้มันจะมีบัตรเครดิตให้เราลองด้วยนะครับนั่นขึ้นมานะครับโอเคครับเสร็จแล้วเราก็จะเนี่ยไปที่ตัวเนี่ยค่าของตัว URL บัตรเครดิตแบบนี้ เนี่ยค่านี้ค่า URL ของบัตรเครดิตที่เราต้องการค่าของตัวโทเค็นนั่นเองแบบนี้ไม่งงนะครับตัวไหนเอ่ย นี่อยู่ที่นี่นี่ครับ URL ของการขอโทเค็น get นะครับต่อไปครับมาเตอร์ขอดูตรงบัตรเครดิตหน่อยเห็นบัตรเครดิตด้วยครับมันจะมีบัตรเครดิตให้เรานะครับได้ทดสอบเล่นด้วยแบบนี้ ผมต้องหาคำว่า credit card ก่อน แถวๆนี้ เดี๋ยวนะ คู่มือฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวนะครับเนี่ยเจอละการ์ดปั๊บนี่ไงเนี่ยครับ ตัวเนี้ยเขาจะมี การ์ดเนี่ยเขาจะมีบัตรเครดิตอย่างนี้ขึ้นมาให้ดูก่อนนะปั๊บเดี๋ยวนะ API นี่คือการ์ดนะครับ โอเคน่าจะได้ครับ เอ๊ะอยู่ไหนวะนะครับเดี๋ยวนะ Customer Bank Account นะครับนี่จะมี Account เรียกว่าไปแบบนี้ นะครับปั๊บปั๊บผ่อนชำระเรียกว่าไปแบบนี้อ่ะน่าจะเกิดไอเดียได้เกิดนั่นหมายความว่ามันต้องขอกลับมาเรื่องนี้ใหม่ครับ ฉันขอคำว่า เดี๋ยวนะ พร้อมเพย์ internet banking ประกันธุรกิจทุนเงินนะครับข้อมูลบัตรนี่ไงอยู่นี่ นี่ครับนี่ไงนะครับนั่นหมายความว่าในบทแรกที่เราต้องการจะทำที่เกี่ยวข้องกับการตัดเงินตัดทองเนี่ย เราต้องสร้างฟอร์มขึ้นมา เพื่อให้ได้หมายเลขบัตรเครดิตแบบนี้ก่อน จะไปเอาโทเค็นไงลองสร้างฟอร์มมาเพื่อทำการขอหมายเลขบัตรเครดิตแล้วก็ไปเอาโทเค็นมาพอได้โทเค็นแล้วค่อยแนบไปกับจำนวนที่เราต้องการแล้วก็ต้องการตัด นะครับ โอเคครับน่าจะได้งั้นเดี๋ยว วิดีโอหน้าเนี่ยเรามาทำฟอร์มในการขอบัตรเครดิตกันดีกว่านะครับวันนี้เราเริ่มจาก Omise แล้วสิ่งแรกครับใครใช้ Omise นะครับคุณต้องไปทำการสร้างบัญชีให้เรียบร้อย กดสร้างบัญชีสมัครเรียบร้อย แล้วคุณก็ทำการล็อกอินเข้าไปให้เรียบร้อย ล็อกอินเสร็จทีนี้คุณก็ไปทำการไปที่ key ครับ ไปทำการสร้าง key ในโหมดที่เป็นทดสอบก่อนให้เรียบร้อย แค่นี้เองนะครับเดี๋ยวเพิ่งครับปั๊บปั๊บโอเค น่าจะได้ น่าจะได้นะครับนี่คืออะไรเนี่ยค่าก็มีอะไรครับ มีการตั้งค่าโน่นนี่นั่น ฉันดูการรับการชำระนะครับ ก็จะมีนี่เพราะก็ได้ค่ามาบางส่วนนะครับ โอเคครับงั้นไม่ต้องขออนุญาตเบรกวิดีโอก่อน เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอคราวหน้าวันพรุ่งนี้ดีกว่า วันนี้ขออนุญาตเบรกก่อนครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ